ยนเล่นเล่นไม่เป็นที่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นอกสถานที่ ว่าแต่เอ๊ะคุณครูอยู่ที่ไหนนะ มีแต่สวนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อ๋อ เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเดินชมสวนกล้วย แต่เราไม่ได้เดินชมสวนกล้วยเพียงอย่างเดียวนะ คุณครูมีวิทยากรพิเศษจะพาเด็กๆไปเดินชมด้วย เอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าวิทยากรท่านนี้คือใคร ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ นี่เราก็ถึงสวนกล้วยแล้วค่ะเด็กๆ นี่กล้วยเต็มไปหมดเลย
วิทยากรพิเศษของเราในวันนี้คือ คุณลุงปุ้ม มีอาชีพเกษตรกร จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสวนกล้วยกับเด็กๆวันนี้นะคะ
ไอ้ที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันไม่ใช่ต้นมัน มันคือกาบใบ
อ๋อ มันคือกาบใบ
ใช่
อ๋อ อันนี้คือต้นกล้วยหิน
ใช่ตอนเนี้ยก้อยกล้วยหิน ข้างนี้ เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างล่างเลยในดิน
อืม อ๋อ อันนี้คือกาบใบ
ที่เรียกว่าเง่ากล้วย
เงากล้วยจะอยู่ใต้ดิน แล้วอันนี้ก็คือกาบใบ มันจะเป็นแบบนี้
ใช่ เดี๋ยวดูต้นหักแล้วเดี๋ยวตัดให้ดู ว่ากาบใบเป็นไงนี่กล้วยไข่
เรามาดูลักษณะของกาบกล้วยกันเลยค่ะ คุณลุงปุ้มกำลังขุดต้นกล้วย เพื่อให้เด็กๆได้ดูส่วนประกอบของต้นกล้วยที่อยู่ในดินนะคะ ส่วนที่มีรากแทงออกมา ส่วนนั้นจะเรียกว่าเหง้าของกล้วยนะคะ
นี่นะคะ อันนี้คือต้นกล้วยของเรานั่นเอง คุณครูได้ต้นกล้วยมาแล้ว เดี๋ยวจะพาเด็กๆมารู้จักส่วนประกอบของต้นกล้วยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่า เด็กๆเห็นไหมคะ แต่อันนี้ใบมันจะขาดแล้ว เรามาดูอันนี้กันดีกว่าค่ะลุง อ่า อันนี้จะเป็นใบตองหรือว่าใบกล้วยนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาบกล้วย กาบกล้วยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลำต้นกล้วยเนี่ยเขาจะเรียกว่ากาบกล้วย เพราะว่ามันเป็นเหมือนใบทับซ้อนกันหลายๆชั้นนั่นเองค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้คือในส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าเหง้าของกล้วยลูก แล้วอันนี้ก็จะเป็นรากกล้วย นี่นะคะคุณครูเห็นอะไรแวบๆ นี่ เด็กๆรู้จักไหมคะว่ามันคืออะไร นี่ อันนี้เขาเรียกว่า หัวปลี แล้วอันนี้ก็จะออกเป็นเครือกล้วยของเรานั่นเอง มันก็คือผลของกล้วยที่เกิดจากต้นกล้วยหนึ่งต้น เดี๋ยวต้นกล้วยที่เราขุดมาให้เด็กๆดูเนี่ย เราไม่ทิ้งนะคะ เด็กๆเราจะพาต้นกล้วยที่เราขุดมาไปปลูกกัน
ความพิเศษคือ ตรงนี้คือรอยตัดที่เราตัดออกมาจากต้นแม่มัน มันจะออกเครือด้านตรงข้าม
อืม อ๋อ มันจะเริ่มออกจากฝั่งนี้ก่อน
มันจะออกเครือทางนี้
ค่ะ อ๋อ คือว่าถ้าตรงนี้นี่นะคะ รอยที่เราตัดออกมา มันจะเวลาที่นี่รอยที่เราตัดออกมานะคะ เวลาที่เราอ่ะปลูก เครือของกล้วยที่จะออกมา มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ส่วนที่ตัดอยู่ฝั่งนี้ มันก็จะมาออกฝั่งนี้ ฉะนั้นเวลาที่เราจะปลูกต้นกล้วย เราจะต้องหันทางไหนคะ ถูกไหมคะทางนี้ อ่า ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเครือกล้วยมันจะได้ออกไปทางที่เราเก็บได้ ถ้าเกิดว่าหันไปทางนู้น เด็กๆดูสิคะ ทางนู้นเป็นอะไรลูก เป็นน้ำนั่นเอง ถ้าเกิดเครือกล้วยไปออกทางน้ำ เราจะได้ทานผลกล้วยกันไหมคะ เราคงไม่ได้ทานผลกล้วย ฉะนั้นเราจะต้องหันให้ถูกทางเวลาเราปลูก แล้วเวลาเราปลูกนะคะ เราจะเอาส่วนรากเนี่ยใส่ลงไปลึกสุดของหลุมเลย จากนั้นเราก็จะกลบดินเพียงแค่ครึ่งเดียวของหลุมค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่ดินเข้าไปเพียงแค่ให้มันมิดเง่าของเรานั่นเอง แล้วเราก็เหยียบเลยลูก เหยียบให้มันแน่นๆเลยค่ะ หลังจากที่เรากลบดินให้พอดีกับเง่าแล้วนะคะ เราก็จะเหลือหลุมที่เราขุดไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเก็บน้ำเอาไว้ให้เกิดความชุ่มชื้น ต้นกล้วยเราจะได้โตง่ายๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้ไปเดินดูสวนกล้วย เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ ครั้งหน้าคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับอะไรต่อดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งหน้าเราจะมาพร้อมกับอะไร แต่วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เล่นไม่เป็นที่